สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้นนะครับ DR Top Gainer แล้วก็ครับสอง Week High ไทยนะครับ สองเดือนแปด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เซ็ตลบ เก้าจุดหกเจ็ด จุดนะครับ ก็โอ้โห วันนี้น่าจะ ผิดหวังกันหลายคนนะฮะ คนอื่นไม่เชียร์นะครับ ก็แค่ชวนท่านทำการบ้านนะครับ เพราะว่าเนี่ยฮะ ตลาดวันนี้แหละที่จะ เล่นงานครับ คนที่เทรด break out ถ้าคุณ exit ไม่เป็นฮะ position sizing ไม่ดีนะ trading management ดีไม่ดีนะครับ เละฮะ ดังนั้นเนี่ย คีย์สำคัญการเทรดครับ การเลือกหุ้น การเข้าซื้อนั้น เป็นปัจจัยเล็กน้อยครับ ของความสำเร็จครับ exit ต่างหากล่ะ Position sizing ต่างหากล่ะ แล้วก็ trading management ต่างหากตลาดที่ทำให้เรานั้นรอดครับ แล้วก็ทำเงินจากการเทรดได้นะฮะ กราฟเซตอุ้ย ผิดไว้ถึงนะ ขอ ปรับไปนิดนึงฮะ ลืม เซตนี้ฮะก็ ขึ้นไปชน super trend ฮะ ก็ถือเป็นความบังเอิญนะ ไม่ใช่อะไรหรอก มันไม่แม่นยำหรอกไอ้ indicator เนี่ยนะ ขึ้นชน super trend แล้วก็เปิด gap ลงมาครับ ก็นั่นแหละครับ ตามนั้นฮะ ผมจะไม่อวดอ้างว่า super trend คือ indicator เทพนะ ไม่ใช่นะครับ มันก็ เป็นผลการคำนวณ ตามราคาเท่านั้นเองนะฮะ อย่าไปซีเรียสมันมากนะ ไม่ใช่ของแท้อะไรทั้งหนานะฮะ เป็นเพียงแค่ ผลพลอยได้ของราคาเท่านั้นเองนะฮะ มาดูนะครับสอง week high วันนี้จะมีอยู่ สี่ตัวนะครับ Advance ฮะ งามนะฮะ โอ้ ไปต่อสวยงามมากครับ Rocktech อ่ะ ก็พักตัวนะฮะ เอส เอส ซี โอ้ True ครับ True งามมากตัวนี้ฮะ วันนี้สวยงามครับ โอ้โห ปิดเต็มแท่งฮะ ผมก็มีการซื้อเพิ่มฮะ ตอนที่มัน break out นี้ขึ้นไปได้นะฮะ ก็เป็นการเติม position ให้กับหุ้นผู้ชนะนะครับ ซึ่งก็วิ่งมาดีเหลือเกินฮะ นี่ครับ หลักการง่ายๆนะ ถ้าชนะก็ซื้อเพิ่มครับ ถ้าแพ้ก็เก็บไว้ก่อนฮะ หรือไม่รอขายตัดขาดทุนไปนะ เล่นแค่นี้พอนะฮะ เอ่อ Top Gainer วันนี้มีผมดูตัวที่มันมีราคานะ T-Poly ครับ อืม ดีดจาก ดีดจากการย่อนะฮะ เอ พี โอ ตัวใหม่นะเป็นไง อ้าว ดีดเล็กน้อยนะฮะ เอ่อ ซี เอ็น ที อืม อ่า ดี วี เอ อันนี้ได้ยินชื่อบ่อยขอดูได้เป็นไงว้าทุเรศนะฮะ เอ่อ เจ เอ เค ว้า เอ่อ The ขึ้นมายืนที่หนึ่งบาทเนาะ เออมีหลายตัวนะยืนหนึ่งบาทได้อาเรนครับอาเรน ว้าทุเรศ เอ่อ อาร์ พี ครับ อาร์ พี ว้า ราชาเฟอร์รี่พอร์ตนะฮะ เอ่อ ดับเบิลยู เอช เอ บี ที ครับเป็นไง โอ้ดีดขึ้นเล็กน้อยฮะ ดับเบิลยู จี อี ครับ อืม ไอ ที ครับ โอ้เฮ้ยพักตัวน่าสนใจไว้ฮะ ตัวนี้น่าสนใจนะฮะ บี ซี พี ว้าดีจากก้นฮะ จี เอส ซี อ่า ซี พี เอ็น ซี จี ครับ ดีจากก้นฮะ พี โอ พี เอฟ อ่ะ เออเว้ย Property Fund มาเว้ยมีสองตัวเนี่ย ดับเบิลยู เอช เอ บี ที ก็ใช่ใช่ไหม ดับเบิลยู เอช เอ บี ที อ่า Freehold อ่านะฮะ ประมาณนี้เนาะ มาหลายตัวเหมือนกัน เอ่อดู DR เนี่ยเป็นยังไงครับ DR วันนี้ โอ้แดงเถือกเลยฮะ DR แดงเถือกเลย เอ่อ เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ครับ ว้าเนี่ยฮะขาลงเนี่ย จบแล้วครับ บาบา บาบาแปดศูนย์ ว้า ไปตู้แปดศูนย์ โอ้โหลงต่อครับ บี วาย ดี คอม แปดศูนย์ โอ้โห โชคดีที่ขายไปนะฮะโอ้โหลงต่อทุเรศเลยฮะ อุตส่าห์ขึ้นดีๆนะในส่งนะ ขึ้นย่อขึ้นย่อนะฮะ ผมเองก็ตอนแรกคาดหวังว่าจะเป็นอย่างนี้นะแต่อ่ะไม่เป็นไรขายไปก่อนฮะหลุดขายก่อน แล้วก็เป็นอย่างนี้ฮะก็โอเคครับรอดไปรอดไป จำกัดความเสียหายให้น้อยก่อนครับ ถ้าคุณจำกัดได้ดีก็โอกาสรอดก็มีฮะ อย่าไปคิดก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะไม่เป็นไรหรอก ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง อ่าลงต่อ อี หนึ่ง วี ว้าลงต่อ เอฟ ยู อี ครับ เช่นกันลงต่อนะครับ ทุเรศเลยฮะ Gold สิบเก้า อ่ะ ดีดขึ้นเล็กน้อยนะฮะ เอช เค ศูนย์หนึ่ง โอ้โห แคปลกทุเรศนะฮะ เอช เค หนึ่งสาม ทุเรศเช่นกันฮะ เอช เค ซี อี ศูนย์หนึ่ง อ่าเละเทะ เอช เค Tech หนึ่งสาม นะฮะ โอ้ทุเรศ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  อินเดียครับ <coughs> อะไรเนี่ยลงนะฮะ เจแปนสิบสามครับ โอ้โห อนาถจริงฮะ อนาถจริงๆฮะ ลงหนักเหลือเกินครับ โอ้โห แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยศูนย์หนึ่งครับ โอ้โห ทุเรศนะฮะ เอ่อ NetEase แปดสิบอ่ะ Nintendo สิบเก้า โอ้อนาถเช่นกันนะฮะ พิงอัน อ่ะ เซียสิบเก้าครับ โอ้โห นี่ฮะ ตัวนี้ เปิดแก็บลงเพราะว่า เอ็กซ์ ดี นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ยืนยันถึงความอนาถครับ ความทุเรศนะ ลงต่อครับ ก็ไปฮะ ผู้แพ้ออนแอร์ก็แพ้ไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็ขายทิ้งนะ <laughs> ผมซื้อร้อยหุ้น <laughs> ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทุเรศนะฮะ ขาดทุนไปสองร้อยบาท <laughs> ทุเรศจริงนะตัวนี้นะ <laughs> เปิดกลับลงฮะ โอ้เนี่ย นี่เป็นความเสี่ยงที่คุณต้องเจอนะเนี่ย ถ้าคุณ position size เล็กฮะ โอกาสรอดก็มีนะ เพราะว่าเสียหายไม่มากครับ ตอนนี้มันเปิดแก็บนะ นี่เป็นข้อดีครับนะ ของการมอง downside นะ Singtel ครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ ดี เหมือนกันนะ เอ็กซ์ ดี วันเดียวกันกับ เอส ไอ เอ สิบเก้า แต่ว่าดูไหมครับ ยืนดีครับ เปิด gap เขียวขึ้นไปนะฮะ เนี่ย ของดีวันนี้ ต้องถือไว้ครับ ผมก็ซื้อเพิ่มให้รางวัลมันไปฮะ เล็กน้อยนะฮะ โซนี่ ว้า ทุเรศนะฮะ ทุเรศเลยฮะ ทุเรศเลย สตาร์ห้าพันหนึ่ง โอ้ สเต็ก หุ้นที่ผมเรียกว่าทุเรศผมไม่มีนะครับ ผมไม่เคยมีหุ้นประเภทนี้นะ เพราะว่าผมขายฮะ ขายอย่างเดียวครับ ผมไม่แคร์นะ <laughs> ถ้ามันลงเนี่ย หลุด super trend ผมหนีก่อนนะฮะ สเต็กสิบเก้าก็ ก็พอไหว พอไหว พอไหว Tencent หุ้นในพอร์ตผมมันต้องเขียวครับ ถ้าไม่เขียวผม ไม่ถือฮะ ถ้ามันจบรอบแม้เขียวผมก็ขายนะฮะ ผม take profit ไปนะฮะ Tencent แปดสิบ ก็ทุเรศเนาะ โตโยต้าเอ๊ะ รู้สึกว่าตลาด ญี่ปุ่นเนี่ยลงหนักเนาะ ยูนิโคลก็ไม่น่าไม่ต้องสงสัยครับว่า ลงแน่นอนฮะ ญี่ปุ่นฮะ เอ้ยวันนี้พักตัวไว้ เวนเจอร์สิบเก้า เออเอออะอะอะไรนะ เดี๋ยวนะ เมื่อวานเปิด gap ขึ้นวันนี้เปิด gap ลงอ่ะทุเรศละทรงเนี้ย ทรงไม่น่ารักเลยวันนี้ฮะโหฮะ แย่เลยแย่เลย เสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่แปดสิบ อ่ะลงต่อครับนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ โอเค ผมยังพอไหวครับเวนเจอร์เนี่ย แดงลงมาแต่ว่าไซส์เล็กและยังเสียหายน้อยเนาะ วันนี้ หุ้นในพอร์ตผม ก็โดยรวมก็คือเงินสดมีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับ มีหุ้นอยู่น้อยมากครับ แล้วก็มีหุ้นผู้ชนะที่มัน ผมมี position size ใหญ่เนี่ยก็มีเหลืออยู่ สาม ตัวครับ ที่เหลือก็เป็นตัวเล็กตัวน้อยตัวจ้อยครับ ก็ไม่มีนัยสำคัญอะไรเนาะ อย่างเช่นผู้ชนะวันนี้สำหรับผมก็ True ฮะ ผมก็เพิ่มไซส์เข้าไปนะเนี่ยเพิ่มขนาดเข้าไปตามผลงานมันเนาะ เอ่อ แล้วก็มี InTouch ตระกูล เอ เอส เนี่ยฮะ มาดีครับ อ่า พักตัวโอเคนะ พอได้ เกา พวกเนี้ยพักตัวนี้ก็รอซื้อเพิ่มนะครับ จังหวะดีนะ รอ breakout นะครับ เพิ่มเพิ่มไซส์ให้มันไปนะฮะ Advance ก็ว่าไปเลยเนาะ มาดีมาก Advance ไปต่อนะฮะ นะฮะนี่เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะ ก็ถือว่า สำหรับสัปดาห์นี้สำหรับผมก็เป็นสัปดาห์ที่เริ่มต้นเดือนใหม่นะ ก็ ครึ่งสัปดาห์ก็ take profit ครับ อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นการ stop loss นะฮะ ก็ว่ากันไปเนาะ เป็นธรรมชาติของการเทรดนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ